สวัสดีครับท่านผู้ชม เช้านี้มาดูการทำแนวกันไฟครับ ช่วงนี้ ช่วงนี้หน้าแล้งนะฮะ หน้าแล้งหน้าหนาว อากาศแห้ง ต้นไม้ใบไม้แห้ง เจ้าของที่ก็ได้มาทำแนวกันไฟนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นป่านะฮะ ป่า ป่าข้างทางนะครับ ป่ากฐิน เจ้าของที่ก็ได้มาทำแนวกันไฟนะฮะ เอารถไถมาไถตรงนี้ แต่ก่อนตรงนี้เป็นป่านะฮะ ก็ได้มาทำแนวกันไฟไว้ เอารถไถมาไถ ช่วงนี้หน้าแล้งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมแนวกันไฟด้วยกันนะฮะ นี่ครับ หญ้าแห้งเอารถไถมาไถนะฮะ เป็นแนวเลยครับ ป่าแห้ง ป่าใบไม้แห้งนะ แห้งแล้ง ช่วงนี้เกิดไฟไหม้ง่ายๆ ใครเอาบุงก้นบุหรี่บุหรี่มาโยนทิ้งมันก็จะเกิดไฟไหม้ ก็เลยป้องกันไว้ ไม่ให้ลุกลามไปที่อื่น อันนี้ทำด้านนี้ด้านเดียวนะฮะ ด้านนู้นยังไม่ทำรถไถ รถแทรกเตอร์ยังจอดอยู่ เดี๋ยวเราไปเดินชมกันนะฮะ นี่ต้นกฐินเก่านะฮะ ตัดไว้ตั้งนานแล้ว ตัดไว้แล้วก็มากองกองไว้ไม่ได้ทำอะไร เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเลยไถมาถึงนู่นแล้วครับ เดินไปดูหน่อย ไหนๆมาแล้วก็เดินไปดูตรงนี้ก็ต้นกฐินตัดมากองไว้ ต้นกฐินตัดมากองไว้ ตอฮะ อันนี้ต้นตอ อันนี้ตอกฐินนะฮะ ต้นใหญ่มากเลยฮะ กฐินนะ ต้นกฐิน ตอกฐิน ต้นใหญ่ไหมครับเนี่ยต้นกฐินนะฮะเนี่ย ต้นกฐินนะครับ อันนี้ต้นมะขามนะต้นมะขาม ที่เห็นที่เห็นอยู่นี่ต้นมะขามนะฮะมะขามเทศ ต้นมะขามเทศครับ โอ้ทำแนว ทำแนวไปแค่นี้ทำแนวไปแค่นี้ แนวกันไฟครับแนวกันไฟ นี่ ใบกระถินนะกระถิน กระถิน อ๋อไม่ใช่กระถินนะนี่ต้นมะขามมะขามมะขามขอโทษนะครับมะขามครับ อ่าข้างข้างข้างรั้วข้างๆก็เอาขยะมาโยน โยนออกนอกบ้านโยนออกนอกรั้วมากองไว้ บ้านคนอื่นเขานะนะฮะ มีเศษขยะ กองอยู่ โยนข้ามรั้วมาเลย แนวกันไฟแนวกันไฟดูรอบๆนะครับ แนวกันไฟนะครับ ทำแนวกันไฟ ต้นกฐินต้นนี้ถูกตัดไปแล้วครับต้นใหญ่มากเลยฮะ ต้นกฐินเห็นแต่ตอนะฮะต้นนี้ ใหญ่มากเลย ตัดไปแล้ว นี่ครับ ต้นกฐินนะฮะเนี่ยต้นนี้ แต่ก่อนใหญ่มากเลยฮะเดี๋ยวจะตอครับ ใหญ่มากเลย เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ